พี่น้อง ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ แกงขี้เหล็ก แบบบ้านๆ แต่ว่าใส่พริกแกงใต้ทุกคน เผ็ดถึงเครื่อง ไม่พอนะคะ กระชายลงไปอีกเอ็กซ์ตร้า แบบเข้มข้นมากอร่อยด้วยนะคะทุกคน มีทั้งหนังนะ หนังวัว หรือหนังอะไรก็ไม่แน่ใจนะ เพราะไปซื้อจากเมืองไทยมานะ แล้วก็สับตากแห้งมานะคะทุกคน เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย บอกเลยหม้อเนี้ย อร่อยมากๆ ใครคิดว่ายังไงเอ่ย ชอบมา มาทานด้วยกันนะคะทุกคน หาข้าวก่อนไม่ไหวหิว มาจากที่ทำงานก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ทำกับคุ้งกับข้าวเสร็จนะคะ กว่าจะเสร็จ แม่เจ้าฉันหิวแล้วค่ะ มาค่ะทานด้วยกันค่ะ